แม่ระวังตกร่องนะคะ
จะลองระวังลง
พี่ชมระวังนะ
เลือกสักอันหนึ่งเอาอันนี้ละกันนะ
อ่ะ
เออไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอ๋อ
ตกหนักหนักหนักไม่
ยอมยอม
ได้ไม่โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
เข้าหรอ กดหัวลงมาหน่อยได้จ้ะ
ซูม
ไปค่ะ
เรียกว่าเป็นอีเวนต์สุดท้ายป่ะคะพี่ชม
คือจริงๆก็ยังมีงานกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ ค่ะก็ประมาณนั้นประมาณนั้นอาจ
อืม
อาจจะยังมีอะไรอีกกรุบๆแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเชิญเชิญสื่อเชิญอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงคุณน็อตอยากให้พักผ่อน
แกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าคือ เขาก็จะรู้ว่าเราแบบรู้รู้ข้อจำกัดของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยตัวชมเองชมก็คิดว่า เออ มากถ้าอายุครรภ์มากไปกว่านี้เราก็ไม่อยากเป็นไปเป็นภาระใครแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะทุลักทุเลนิดนึงอะไรเงี้ยแค่นี้ไปไหนมาไหนทุกคนก็จะแบบว่าแทบจะอุ้มอยู่แล้ว
อืม อืม อืมจริงๆอยากทำงานถึงเมื่อไหร่
<laughs> ก็ จริงๆคิดว่าชมว่า ตอนนี้ท่านในในคิวชมอะนะคะทำวันสุดท้ายเลยไม่รวมสามแซบอะนะ ก็ ประมาณ กรกฎาอะไรเงี้ยมีมีวันลงวันสุดท้ายแล้วประมาณวันที่ยี่สิบกว่าแต่ว่าไม่ใช่งานที่ออกมาเจอเป็นนั้นถ่ายเลยแบบเบามากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยังก็ยังเหลือโฆษณาบางตัวที่ที่ยังที่ยังต้องถ่ายกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เป็นโฆษณาเกี่ยวกับคุณแม่เลย
อะไรนะจ๊ะ
เกี่ยวกับคุณแม่
อะไรกับคุณแม่
โฆษณาเกี่ยวกับคุณแม่คุณลูก
อ๋อไม่อะก็เป็นงานเก่าๆนะเชื่อไหม <laughs> ยังมีอยู่ก็ถ่ายแบบว่าติดพุงกันไปอะไรเงี้ยก็ยังก็ยังมีอยู่ว่าด้วยเรื่องเวลงเวลาเรื่อง
อืม
timing ของการ on air อะไรเงี้ยมันก็ต้องก็ต้องถ่ายตอนนี้อะไรเงี้
อืมอืมก็ยังรับงานสู้ตายอยู่เลย
ย ก็ไม่ได้ถึงกับสู้ตายเพราะว่าตอนนี้คืออาทิตย์หนึ่งก็ชมก็ทำแค่ประมาณสองสามวันเอาจริงๆนะแล้วก็
อืม
แล้วก็จะไม่รับงานเช้าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องการนอนมีมีผลมากคือพอรู้ว่าต้องตื่นเช้าเนี่ยคือเครียดนอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยเป็นไหมเป็นไหมพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแล้ววันนี้จะแบบว่าอะไรเงี้ยชมก็จะแบบว่าก็จะพยายามไม่ไม่รับงานเช้าเพราะว่าเราคนท้องเขาจะหลับไม่ค่อยสนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ก็ต้อง
จริง อืมจริงเหรอ อืม
อาศัยว่านอนหลายชั่วโมงหน่อยอะไรเงี้ยก็จะนับเช้าไม่ใช่ไหมคะคุณท้อง
คือ limit การรับงานของเราค่อนข้าง
ก็มันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนจนจนประมาณกรกฎาเนี่ยค่ะแต่ว่าจาก จากช่วงนี้ไปชมก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะที่แบบว่าต้องแบบเต็มองค์ขนาดเนี้ยคือไม่ไม่มีแล้วอ่ะ
อย่าง
แล้วกับ
อืม
รายการก็ยังยังรับใช่ไหมคะ
น้อง
ก็จริงๆก็คุยก็เหมือนกับโปรดิวเซอร์หรือหรือว่าพี่นิดอะไรเงี้ยก็มาบอกชมแบบจะลาเมื่อไหร่ก็ได้นะอะไรเงี้ยแต่ชมก็บอกว่าชมขอดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่า จากที่เราเคยคิดว่ามันจะไม่ได้แล้วแต่ว่าจริงๆเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังสบายตัวอยู่อะไรเงี้ยอย่างจริงๆตอนแรกก่อนหน้านี้ชมก็คิดว่าณเวลาเนี้ยชมคงจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็มันก็มันก็ยังไหวอยู่นะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วกับน้องล่ะครับพี่ชมเห็นว่าพี่ชมบอกแต่ละวันน้องก็จะแบบว่ามีเกิดอาการไม่เหมือน
ค่ะ
ดิ้น
เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็ดิ้นทุกวันค่ะ
อืม
เตะทั้งวัน
รับมือได้ทุกวันไหมครับหรือว่า
อืม
ก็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 อยู่ไปอะค่ะก็เตะอะเตะก็เอาเอาที่สบายใจเลย
อย่างตอนไปเชียงไฮ้เป็นไงบ้างคะตอนที่ไปเดิน
เสริม
อ่ะ
เซี่ยงไฮ้อะ
เซี่ยงไฮ้ล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
ก็ถือว่าถ้าเทียบกับคานส์คือเบากว่ามากทั้งเรื่องของ pressure ความกดดันความเครียดอะไรเงี้ยต่างๆเพราะว่า
อืม
มันเป็นทริปสั้นๆนะคะแล้วก็คืองานมันจริงๆก็คือแค่คืนเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมแต่ก็ยังคงปังอยู่
แต่ก็ทำสื่อที่นู่นแตกตื่นสื่อ
ก็ ชมก็ไม่ได้อัปเดตไม่ได้ติดตามอะนะเพราะว่าเข้าไม่เป็นไงเว็บจีน <laughs> ก็เลย
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ ก็เราก็ โชคดีแหละเรามีทีมเราทีมงานเราดีคือทุกคนก็แบบเต็มที่อะไรเงี้ยเราก็ไปกับทีมที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ยใช่ไหมแม่ป้อมอาจารย์เอกอะไรเงี้ยทุกคนก็
อืม
ก็เต็มที่กับเราไง
อืม
กับชุดยังตรงไปตามแผนที่พี่ชมได้วางไว้ไหมครับว่าแบบตามที่แบบท้องมันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไหมครับหรือว่า
ก็มีปัญหาเหมือนกัน <laughs> มีปัญหาก็เนาะคนท้องมันก็คือคนท้องอะเนาะมันก็แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะแต่ก็รู้ว่าถ้า
เออ
ถ้างานลักษณะพรมแดงเนี่ยคือ
ครับ
เซี่ยงไฮ้คงสุดท้ายแล้วจริงๆเพราะว่ามันข้อจำกัดเรื่องสรีระเราเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ก็เอ่อเลทไปกว่านี้ก็ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วจริงๆอืมค่ะ
อืม
อย่างเห็นว่างานนี้มีดาราไทยไปหลายคนพี่ชมมีโอกาสได้เจอไหมคะ
ไม่ได้เจอเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้เจอเลยแต่ว่า เห็นมีคนไทยเดินเดินอาจจะเป็นลักษณะทีมงานแบบอะไรเงี้ยแต่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เจอน้องๆคนอื่นอะไรเงี้ยไม่ได้เจออาจจะช่วงช่วงคิวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ตรงกันเพราะว่า ของเขาจะค่อนข้างเป็นระบบมากเลยนะคือเหมือนกับว่าเขาจะมีคิวว่าของนี้ช่วงเวลานี้นี้นี่เราไปตรงนี้แล้วก็ standby แป๊บหนึ่งคือไม่ใช่ว่ามันไปถึงเมื่อไหร่ก็เดินอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็คือค่อนข้างจะมีคิวที่ specific
แป๊บนึงนะขอเดินได้นิดนึงฉันกลัวตกฉันกลัวไปตกรู
เอาเหรอ
จะลงหลุม
แป๊บนึงนะ
คุณแม่คะโอเค
ไปเดินได้นิดนึงเออโอเค
โอเค
กลัวส้นหลุด ออกกำลังกายอยู่เลยพี่ชม
ค่ะ
เบาลงหรือว่าออกหนัก
วันนี้ก็ออกเบามากเลยนะ ออกเบามากๆอะไรเงี้ย แล้วก็เออ ก็เล่นคลาสแบบ private เลย แล้วก็ส่วนมากก็ ชั่วโมงหนึ่งมันก็จะเป็นการใช้แรงจริงๆก็ ประมาณครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการยืด
อืม
stretch อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะให้เราโฟกัสพวกกล้ามเนื้อที่ ที่คุณแม่ต้องใช้เป็นพิเศษ พวกเชิงกรานหรือว่าพวกต้นขาพวกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องต้องรับน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จริงจริงๆคุณน็อตเป็นห่วงไหมครับออกกำลังกายหนัก
แกไม่ห่วงไม่ค่อยห่วงเพราะเขาก็รู้ว่าชมคือเขารู้ว่าชมเนิร์ดอ่ะพอสมควรนึกออกป่ะเพราะว่าชมอ่านศึกษาเยอะมากอ่ะอะไรเงี้ย
ๆอืม
เขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็อาจจะมีเรื่องเดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ค่อนข้างจะห่วงอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเราเป็นแฝดเนี่ยน้ำหนักเขาจะเขาจะเขาจะเยอะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีการวิจัยอะไรที่แบบว่ายืนยันว่าการเดินจะทำให้เราคลอดก่อนหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือไม่มีวิจัยชิ้นไหนในโลกที่
อืม
ที่บอกอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ ชมก็จะเหมือนกับว่า ไปโฟกัสเรื่องของการออกกำลังกายเพราะเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราได้ใช้กล้ามเนื้อในส่วนที่เราควรจะต้องบริหารจริงๆแล้วเราก็ถนอมร่างเวลาเราทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
อืม คือ คือเหมือนคุณน็อตเนี่ยให้เราเดินเยอะ
ทั้งคุณน็อตแล้วก็คุณหมออะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าออกกำลังกายด้วยการเดินนี่คือตัดตัดทิ้งไปเลยชมไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เน้นเดินคือ
อืม
คือเหมือนกับว่าเรา เวลาเราออกมาอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าเวลาเราอยู่บ้านเลยเนี่ยเราก็ถนอมตัวบันไดไม่ขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกพอไปออกกำลังกายก็เราโฟกัสกับกล้ามเนื้อส่วนที่เราต้องที่มันจำเป็นที่เราควร
อืม
อืม
จะต้องมีความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย
หรือตัวพี่น็อตแบบว่าฝากฝังเทรนเนอร์ให้ดูแลเราเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับเพราะว่าห้ามเราไม่ได้แต่ว่าให้ให้เทรนเนอร์ดูแล
ก็ไม่ได้ขนาดไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าชมก็จะกลับไปอัปเดตให้แกฟังว่าเออที่นี่ดูแลชมดีมากแบบว่าแทบจะอุ้มท้องแทบจะประคองท้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะบังคับให้ชมใส่นาฬิกาจับ
อ๋อ
heart rate ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครูก็จะแบบว่าดูตลอดว่าหัวใจเราเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีหัวใจสามดวงอะตอนเนี้ยอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็จะกลัวเราเหนื่อยแล้วก็เนี่ยพอย่างเข้าเดือนที่เจ็ดอะมันจะเป็นช่วงที่
อืม
อีแม่จะเหนื่อยแบบ เหนื่อย
อืม
เหนื่อยง่ายเลย
แสดงว่าพี่ชมหายกัง
จ้ะ
หายกังวลได้เลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย
หายกังวลได้ค่ะแล้วก็ จริงๆแล้วก็ เอ่อ ถ้าเราทำให้มันถูกต้องถูกวิธีอะไรเงี้ยมันจริงๆมันเป็นทางเลือกที่ดีนะแล้วชมก็รู้สึกว่า เอ่อชมไม่ค่อย suffer เรื่องของปวดหลังปวดขาหรือว่าอะไรตอนนี้ชมยังนอน ชมยังนอนหงายอยู่เลยนะชมคุยกับคนท้องบางคนนี่แบบว่า เขาต้องตะแคงกันตั้งแต่อายุครรภ์ยังไม่มากเลยอะเพราะว่ามันตึงมันอึดอัดมันแบบอะไรเงี้ยแต่ชมยังสบายตัวมากตอนนี้
อืม ตอน ตอนนี้เจ็ดเดือนยังเครียดอะไรอยู่ไหมคะหรือยังกังวลอะไรอยู่ไหม
ก็ชม positive นะไม่ค่อยจะ พยายามไม่ได้คิดอะไรที่ที่เป็นที่เป็นลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือตอนนี้คนก็จะเริ่มขู่แล้วว่า หายนะจริงๆมันจะเกิดขึ้นตอนหลังคลอดอะไรเงี้ยแต่ชมก็พยายามแบบ
อืม
พยายาม positive แล้วก็ ก็เดี๋ยวก็ค่อยลุยกันไปอะไรเงี้ยเป็นเป็นสิ่งใหม่
เขาขู่ยังไงบ้างคะ
ก็โอ๊ยเดี๋ยวไม่ได้หลับไม่ได้นอนแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบแกจะไม่มีพี่เลี้ยงจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเออแล้วก็คูณสองทุกอย่างคูณสองอะไรเงี้ยถ้ามัน ไม่หลับพร้อมกันมันไม่ตื่นพร้อมกันมันไม่กินพร้อมกันคือก็เท่ากับแกก็ไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
กังวลไหม
ก็
ยังไม่คิดเลย
เออชมคิดว่าชมก็คงไปไปฟัดกับมันตอนนั้นอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะก็ เรามีความรู้สึกว่า ยายชมมีลูกแบบสิบกว่าคนนะ
อืม
เขายังผ่านมาได้อะถูกไหมคะแล้วก็สมัยนั้นก็ไม่ได้มี องค์ความรู้หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรที่มันช่วยให้ชีวิตเราง่ายมากมายก็เขาก็ผ่านมาได้อะไรเงี้ยเออ
คือเมื่อกี้ที่บอกคือจะเลี้ยงเองไม่มีพี่เลี้ยง
ตั้งใจอย่างนั้นเซอร์ป่ะ <laughs> ในช่วงแรกอะค่ะในช่วงแรกเพราะว่า เออ แต่คือถ้าเขาเริ่มวิ่งได้เริ่มอะไรได้อะไรเงี้ยก็อาจอาจ แต่ว่าช่วงแรกคือชมไม่ได้รับละครไม่ได้อะไรอยู่แล้วไงแล้วเราก็มีย่ามียายใช่ไหมคะคืออาจจะมีพยาบาลมาที่แบบว่าเออเป็นรายวันมาช่วยเราเซตระบบ
อืม
ช่วยเราดูว่า อันนี้มันควรจะวางอย่างนี้อย่างนี้นะคะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อืม
พอทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็ คือเราจะไม่ depend on เขาอะคือเหมือนกับว่าวันนี้ มาได้ก็มาหาคนมาได้ก็มาหามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องอยู่ได้สุดท้ายคือถ้าเขาร้องก็คือต้องเป็นเรา
อืม อืมเป็นแม่
ก็ต้องเป็นเราเราเราโอถูกไหมมันหิวเราก็ต้องเป็นคนให้นมเพราะฉะนั้นมันก็มันเราก็ต้องเรียนรู้เองอ่ะอืม
อย่างนี้ไปเข้าคอร์สเตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่บ้างหรือยังคะพี่
ไม่ชมก็ไม่ได้เข้าคอร์สอะไรนะพวกเพื่อนเพื่อนชมที่เขาไปเข้ามาทุกคนก็จะบอกว่า ไม่ต้องไปเข้าเลยมันไม่เหมือนกัน <laughs> พอถึงเวลาจริงๆมันแบบ ตุ๊กตากับเด็กมันคนละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็คงเรียนรู้กันตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกเราก็เนิร์ดอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ ก็ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหาข้อมูลไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่า
ครอบ อืมครอบครัวมีเตรียมของไว้ยังครับหรือว่าเราถือก่อนถือเคสอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ชม
ค่ะ เออจริงๆชมไม่ได้ถือนะตอนนี้ชมเริ่มหลังจากที่หมดเป็นเนิร์ดอยู่นานอะไรเงี้ยนะ
อืม เออ
ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มซื้อเริ่มอะไรแล้วเพราะว่าไม่อยากไปตอนที่เราอุ้ยอ้ายไปกว่านี้หนึ่งนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ ไม่ชอบความฉุกละหุก
อืม
คือมีมีมีเตรียมไว้บ้างแต่ก็พยายามไม่วู่วามไม่อะไรเนี่ยนะเพราะว่าก็
อืม
ก็ศึกษาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างเสื้อผ้าคนก็ที่อุ้ยแกคงซื้อเยอะสิบอกอ๋อไม่ใช่ไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไซส์นี้แบบนานแค่ไหนเพราะว่าเด็กๆมันโตเร็วใช่ไหมสมัยเนี้ย
อืม
อืมเขาบอกว่าท้องแรกจะแบบแพ้ท้องนานอย่างเงี้ยตัวเราหายยัง
อืม ของชมสนิทเลยคือสี่เดือนคือหายสนิทเลยนะคะคือสามพอครบสามเดือนก็รู้สึกดีขึ้น
อืม
เริ่มอะไรได้บ้างแต่ว่ารู้สึกสบายเลยคือสี่เดือน
อืมโอเค
อืม
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะพี่ชมขอบคุณค่ะ
ไม่ทันว่า
เออขยขยับมาก็ได้ค่ะ
ชมชมชมขอดูมือมือไอ้เนี่ยไอ้ไอ้นาฬิกาขอนาฬิกาดูนาฬิกาหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เออดูเออ ไม่ใช่รู้แล้วรู้แล้วแหละอยากดูแหวนเพชรอ่ะไม่ใช่แล้ว โอเค
พี่ชมครับขอกล้องนี้หน่อยครับ
โอ้ย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ฝนตกด้วยเนี่ยกลับไม่ได้แล้ว
พี่ขอ
เลิกตกแล้วฝน
พี่ชมครับขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
มันรู้ว่าเราเลิกงานแล้วนะฝนเลยเลิกตก
คุณแม่ขอกล้องนี้อีกทีนะคะ
พี่ชมขออีกรอบนึงนะครับหนึ่ง
พี่ชมค่ะขอกล้องนี้หน่อยค่ะ